เออรถก็เสียไปหลายคันเลยครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะอยู่ผมเอง FK Frog TH
ก็ไม่รู้
วันนี้ก็
ไอ้รถที่ว่า
ตามที่ผมบอกไปฮะ
รถใคร
รีวิวเรือสหรัฐ
เขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตรงใกล้เคียงได้ไหมล่ะ
คมผมก็อัพแม็กหมดแล้วนะ
ใคร หยุดไว้เหลือยี่สิบเอ็ดล้อก็ไป
ถ้าที่ดูคร่าวๆ
ตอนนี้เขาเก็บไว้อยู่
ก็เจอบ่อยเนอะเหตุการณ์ล้ออย่างนี้เนี่ยมันอันตรายด้วยอะค่ะ
เสียไปสี่พันกว่า
อันตราย
เอาคุณผู้ชมชาวบ้านที่ฉะเชิงเทราเขาเดือดร้อนมากเขาบอกแก๊งเด็กแว้นมาแว้นกัน
นี่ก็จะมารีวิวกันเลย
มาแงะ
ส่วนคนที่เข้ามาดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ตำรวจก็หลายทีกว่าตำรวจจะมา
ลิ้นพัน
เด็กแว้นหายไปหมดแล้วทุกที
อีเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าน่าจะทำสุ่มกล่องกระชาเกลือแป๊บเดียว เออไม่เอาด่านนี้ดิ เออ
นี่ค่ะนี่บาง
เสียงยังกับเรือยาว
เออเรื่องยาว
ไม่เอาด่านนี้
บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ
จบแล้ว จบแล้ว
มาซ้ำชาวบ้านที่อยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลโพรงเปรงอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเขาถ่ายคลิปมาค่ะ
ครับ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญมากช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี้นะคะถนนเส้นนี้เขาปรับปรุงลาดยาง
ด่านเนี้ยไม่เหมาะกับสำหรับเรือบิน เรือเรือบรรทุกเครื่องบิน
มีจุดปะทะมีจุดเส้นชัยระยะสองร้อยเมตรเอาเป็นที่ชะลอการแข่งถ้าอย่างนั้น
อ๋อ
เขาควรจะเทถนนให้มันเรียบร้อย
จริงๆผมก็ทำไปแล้วแหละ แต่คลิปมัน
ชาวบ้านเขาบอก
ไม่รู้เป็นไร เสียงมันไม่ค่อยออก
ทุกวันแต่วันหยุดราชการหรือ
มารีวิวแค่เรือลำดาว เราเรือลำเดียวนี่แหละ ลำดาวอะไรล่ะ
วันแข่งสองทุ่มหายไปสักพักห้าทุ่มแข่งใหม่เป็นอีกรอบด้วยบางทีกลับมาแข่งกันอีกตีสองตีสามสามรอบอีกต่างหากยิ่งดึกรถยิ่งเยอะแข่งกันทีห้าหกคันแบบ
หมุนห่วมอะไร โอ้โห แป๊บเดียว ห้าจุดหนึ่ง
ไม่รู้ใครจะช่วยได้
ตาย ตาย
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยนะคะฟังเสียงชาวบ้านหน่อย
เอาแล้ว สี่จุดแปด คูลดาวได้แค่ สิบห้า วิเอง โอ้ยนอ ส่องแป๊บ เก็บเรืออะไรก่อน อ่า อ่า เหมือนเราจะเจอแล้ว ไม่แต่เรือ เอ เอ็ม เค ว่ะ อืม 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 ยิงไม่เกรงอกเกรงใจเลย ดีจริงๆ ไม่ได้โม้เล่นไปเรื่อยๆ อ้าวติดไฟไหม ไอ้กอนเรเดอร์ขับเรเดอร์ เรือไฟ ได้แล้วหนึ่ง
พวกแก๊งซิ่งนี่ก็อยากจะมาประลอง
ส่องก่อน ส่องก่อน
ตำรวจก็ไปจัดการหน่อยนะอย่าปล่อย
นี่ผมก็จะมารีวิวเรือสหรัฐนะ
แปลว่าอะไร ต้องถั่วเขียวแปลว่าอะไร
เป็นเรือสุดท้ายเรือเลเวลของเลเวลสุดท้ายเลย
ทำไม
ไม่ใช่สุดท้ายหรอกมันจะมีเรือเติมด้วย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ทำถั่วเขียว
ในเรือของเลเวลยี่สิบเอ็ด
อันนี้อะไร เออ
เอาถั่วเขียวมาพรมบนถนนแล้วก็ขี่มาแล้วก็
อาจจะไม่นานนะผมแค่มารีวิวเล็กน้อยๆ
แต่ตำรวจเขาไปชาวบ้านไปแจ้งตำรวจตำรวจไปตำรวจไป
แต่พรุ่งนี้น่าไปแน่นอน
ตายหายตัวไปหมดแล้ว
ไม่ทันครับ เอาไปดูอีก
เอาไปเลยหนึ่งดอก
พฤติกรรมของเพื่อนบ้าน ที่ที่หนึ่งนะเห็นบอกว่า
วิธีการแรกเราก็ต้องตามเรือ เอช พี ที่เยอะที่สุดไปนะฮะ
ทางเข้าออกจน
เอาแต่ถ้าเรา เอช พี เยอะที่สุดเราก็แบบต้องไปเป็นกลุ่มๆหน่อย มันมีเสียงตาย ตายฮะ
มันมัน
อืมอืม
ไม่ใช่รถมันไปไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยว
ก็ไรเดอร์สมใจอยาก
ไม่ไม่รู้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันผิดกฎหมาย
เรื่องนี้ยิ่งเก็บง่ายๆด้วย
แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวถ้าหนูไปแจ้ง
ไม่อยากฆ่าเลยแต่มันต้องฆ่าเพราะมันจำเป็น
ได้ หนูไม่ใช่ว่าไม่ให้กลับแต่ถ้ารถมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ไง ไม่เป็นไรเออไม่ไม่ต้อง
แต่ บอกแล้วผมไม่เคยลาชาวบ้านใครนอกจากชาวบ้านรัดเราโอ้โห มาอย่างนี้มาอย่างนี้ต้องโดนไปหนึ่งดอก ผมไม่ซ่อมหรอกคนอย่างผมผมไม่เคยซ่อมหรอก
ปรากฏว่าพอคุณตาท่านหนึ่งแกไปเปิดแผ่นซีรีส์ทองปรากฏว่าไม่พบว่า
สเวฟ
ข้างในนะฮะ
แวงแปลงไปแปลงมา
เข้าออกหมู่บ้านบ้านดงขันเงิน พื้นที่
เอาเลี้ยวดิเฮ้ยโอ้โห
นะอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เอาดิเอาดิ เรืออึดถึกทนแตกไปเลย
บ้านเอาสุ่มไก่มาวางไว้
อืม สุดยอดพอแล้วบินยิ่งอัพแมทยิ่งดี
ปรับปรุงแต่อย่างใด
ส่วนป้อมปืนส่วนป้อมปืนยิงเครื่องบินเหรอผมอัพแม็กแต่ยังจอดไม่เข้าเลยอะคิดดู
บ้านเขาเนี่ยไปขยับรถออกหน่อย
คลิปนี้ยาวไปคลิปนี้ยาวไป
ก็เอาสุ่มไก่มาวางดังกล่าวนี่ก็
ไปเจอกับเรือข้างหน้า
เคลียร์ให้หน่อยเพราะว่า
อะไรเอ่ยโอ้โห
ต้องคุยกันนะเป็นเพื่อนบ้านก็ถ้าคุยกันได้ก็ต้องคุยคุยไม่ได้ก็เอากลางมาช่วยนะ
no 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 นึกว่าจะไม่โดน
การตรวจสอบนะครับ
โดนน้อยแกก็โดนนะบอกไว้เลย โอ๊ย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 
นาย
เอาดิ ข่าวว่ายิงหลังไม่ได้ไม่ใช่เหรอเราอะ เดี๋ยวพี่ยิงหลังให้
หมู่บ้านเคหะธานีสองนะครับ ได้รับเซ็ตนาฬิกา
อีกอีกพรุ่งอีกวันเดียวผมก็เปิดถึงแล้ว
ส่วนใครที่พลาดไปไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าสามารถ add ไลน์ Yellow Shop แล้วก็ซื้อได้เลยนะคะ
อืม
ช่วง Yellow Shop เขามีโปรของ
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
สินค้า
ผมนี่แหละเจ็บจี๊ด มันต้องรอดมันต้องรอด โอ้ยอีเรือ
แล้วก็แถม
อืมอืมพอ shut up ไม่ต้องยิงมีไม่ต้องยิงมี
นอกจากนี้ยังมี power bank
ไม่ต้องเจ็บโอ้โห
หมื่นแอมป์ลดเหลือแค่ร้อยสี่สิบ เก้า บาทนะโปรโมชั่นวันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
มันมาอีกแล้ว
add ไลน์ไปที่ Hello Shop นะครับ ของเนี่ยมีจำนวนจำกัด
ฮิวสำฮิวก่อนสำคัญ
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สินค้าคุณภาพราคาสบายกระเป๋า
โอ้ ได้ตูนแน่
การันตีส่งฟรีทั่ว
เริ่มนั้นนะ
นะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ
ตูนมีแน่
ten Fight ten ซีซั่นสอง เดือดแน่นอนแล้วก็หลังจาก ten Fight ten ก็มีอีกรายการหนึ่งที่ฮอตไม่แพ้กันเลยนะคะ Lobby X Next Idol นะคะ
สายที่สุด
พอชม ten Fight ten จบปุ๊บก็ต่อรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการ
อย่าลืมนะครับคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์
เยอะ
กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
นะคะ ซึ่งทีมที่ได้ขึ้นโชว์แน่ๆคือวง เอส ซิกซ์
รอด
Legend Project
รอดระหว่างกลางเอ้ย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 
ค่ะว่าวงใดจะได้ขึ้นมา battle ด้วยหรือว่าไม่มีเลยนะคะ
สวย
ต้องรอชม รายการนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจคำว่าไอดอลมากขึ้น
เล่นง่ายๆ
พลาดนะคะ
มันไม่มีอะไรเล่นยากหรอก ถ้าฝีมือคุณเก่ง
สำหรับคุณผู้ชมที่ได้ออกทีวีเช้านี้นะครับ ก็มีสาม
แรกผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหลัก
แรกก็
หลังจากดูวิธีการเล่นก็เออเริ่มเข้าใจแล้ว
ว่าชอบดูข่าวเวิร์กพอยต์เพราะว่า
แต่ก่อนผมแบบปล่อยตรงๆนี่เลยเออ
ที่ราชบุรี แต่วันนี้ไปชุมพรก็เลยรับชมอยู่บนรถตู้
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ยิงได้ยิงมาน้องชาย ยิงได้ยิงมา
มูดี้มูโน่นะฮะบอกว่าชอบดูชอบชม
ยิงได้ยิงมา เวลาเจอกระสุนแบบทางนี้แบบ
อ่ะถามสรุป
ให้เราหันง่ายๆเอง
ศูนย์วิทยุกู้ชีพ
หันไปหาเขาเลย
วิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนครราชสีมาโคราชบ้านเอง
ต้องกลัวตาย คลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้แหละ แค่ผมมารีวิว
งามจริงค่ะ นะก็บอกว่าตอนนี้น้อง
บาย
คนงาม